ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC สาวน้อยที่เขารักสู้ขุดสุคนนะครับเด้อ อันนี้ก็พบบรรยากาศเก็บของก่อนการเดินทางครับพี่น้อง อยู่วัด ขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อโอ้ยมันคือสุดยอดเลยครับพี่น้อง อลังการงานสร้างวิกแตกครับมันคือคนหลายค่าขนาดเต้ยล่ากันยังหลายที่เก่าครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิเดินทางไปบ้านอย่างบ้านกาลันหมอตำบลยางอำเภอ อย่าง ตะวันอำเภอจะเกาะ อำเภอศรีขาจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ ศรีขาสุรินทร์ เดินทางต่อครับ ที่แรกนึกว่าจะได้เดินทางไปแล่มไปบ้านหนองไผ่โคราชแต่ว่ามีงานเขานะ ไปต่อสุรินทร์ เมื่อคืนไม่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง อากาศ พอดีพอดีครับแต่ว่า เสียเปรียบอย่างหนึ่งยุงหลายคักโอ้ยยุงตัวน้อยๆกัดนี่ ขั้นเป็นขั้นครับ บ่เจ็บนะขั้นครับ ตัวน้อยๆ เวทีกะเหลืออีกประมาณสัก30 นาทีขึ้นเสร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้ คือถอดเสื้อแต่เช้าแต่ว่านะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้มันนี่คือรวยได้มันนี่
โอ้ยธรรมดาละ
เอามาใส่เอ๊ะคือใส่ทองใส่แท่งคือเนี่ย <laughs> ที่บ้า
มันขาดยังว่าจะไปต่ออยู่ขาดต่อเถียวมาเท่าไหร่บ่
พ่อพี่น้องยอมแพ้ปลาแขกแล้ว ไม่ได้สันครับ
ใส่สวยเป็นนี่เด้อมาฮอดนี่ก็โศกบานเด้อ
ไม่ได้สันพี่น้องไม่ได้สัน <laughs> แล้วมวยเก่าครับพี่น้อง โอ้ ได้การได้การ อันนี้ก็ทยอยกำลังทยอยเก็บของครับ รถไม้ก็ออกงานนะครับมื้อแรกครับรถไม้ครับ ใส่ของบรรทุกของ เห็นหัวหน้าเพิ่นว่าไปสร้างหลังคาอยู่บ่ครับนี่ สร้างหลังคาอยู่ สองคันเวลาฝนตกมามันสิได้ลูกน้องสิมีหม่องนั่งนะ ถ้าสิเอาไปตู้แบบ อันแท็กซี่มาครับลูกน้องสิบ่มีหม่องนั่งมันว่าครับมันสิหายใจบ่ออกนะครับพี่น้อง ก็เลยเอาเป็นแท็กซี่ครับ บรรยากาศเงียบเหงา เหมือนเดิม ยักษ์น้อยยักษ์ที่นี่ เสื้อเหลืองว่าไงเสื้อเหลือง
เดี๋ยวมาอุบายบาลบัตเตอร์นะ
โพสต์อย่างเดียวเสื้อเหลือง
นี่เขาจะคอยว่าคนโคตรดี
แม่นี่นะครับยอมรับที่ก่อนในอันตั้งแต่ มาร่วมงานเล่าเห็นเล่า สนับสนุนโพสต์นี่ปุ้ยแต่ว่าลุงตู่นี่บ่ค่อยได้เล่นเฟซครับ บ่ค่อยได้โพสต์ปานใดนะอันนี้เนี่ย สุดยอดเจ๊ก่อนเนี่ยเล่าไปไสมาไสเราสิโพสต์แบบว่าเดินทางต่อนะคะอันนี้มื้อนี้ไปไสมาแล้ว
อุบายบาลบัตเตอร์ สุรินทร์ค่ะแมลงสุรินทร์เจอกัน
นั่นแหละรู้อ ยู่สุรินทร์บ้านอะไร
สีขอนบานยังเหมือนลืมหรอกค่ะ
บ้านเป็นบ้านกะลันหรือเปล่า
งานบ้านกำลังฉลองศาลฟรีป่ะมันฟรีป่ะอะไร
งานปลาช่วยไปแล้วกันพี่
บอกงานฟรีฉลองศาลเนี่ย
บอก ออกว่าแรกนี่เพชรบ้านว่าแรกนี่
แวะไปมวนแล้วค่ะทั้งสุรินทร์นะคะแฟนคลับ
พระออกเลยนะ
FC ค่ะ
พระออกไปท้ายตลกกันได้มาแรกนี่เจ๊ก่อน
งานจะพามาแรงค่ะ
อาศัยบารมีนะพระออกไปท้ายตลกกันนะ
แม่ บูไปบาลมาต่อยไหน
รู้สึกว่าสีหน้ามีสีสันเลยเรามากินเหล้ากินยานะครับพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวปากไม่แดงครับ นี่นะครับขั้นไม้ครับ อย่างก๋วยเตี๋ยวไก่ นายชาโอ้เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่มาแต่เช้านะครับ อร่อยบ่ ข้าวเช้าส่วนมากไม่ค่อยได้กินนะครับที่นี่ส่วนมากจะกินข้าวเที่ยง เก็บของเสร็จเดินทางต่ออีกครับผมอยู่ไหนอยู่นี่แหละครับ โอ้ รายการครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นายชาแซ่บๆกันนะครับ แฟนครับไปการต้อนรับดีจังซี่โอกาสหน้าคือจะได้มาอีกมากครับถ้ามีเวลานะครับเพื่อคือจะจ้างมาอีกครับพี่น้อง อ่ะ เจอกันนะครับหน้างานใหม่ฮอดมอง การแสดงหมกสุรินทร์และจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งใหม่นะพี่น้องเด้อความเคลื่อนไหวของที่งานสาวน้อยครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมง 7 โมงครึ่ง ยังเก็บของอยู่ครับตอนนี้ครับ วันนี้วันที่19วันพฤหัสบดี เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2563ครับ ตอนเช้าๆประมาณ7 โมงกว่าๆ7 โมงครึ่งกว่าแล้วครับ ทีมงานก็กำลังเก็บของอยู่บ้านขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เปิดเบื้องครับพี่น้อง โอ้ นิ่งนงกล้ามไงนิ่งนง หนูก็ รถชุดกับเขามากพอได้ครับพี่น้อง ตอนเราจอดไว้ข้างนอก ทางหลังเวทีความจริงก็กว้างอยู่แต่ว่ามันต้นไม้มันหลายมันเอา ก็เลยรถมันเขาเลยมาบ่ได้ครับ แอปจี้ ทีมงานไปไหนหมดแล้วเหลือแค่นี้เหรอ
เธอเอาถุงไปพุ่น
บ่
ที่ประตู
หืโอ้ลุงตู่ยังเจ็บกระดูกข้างอยู่เลยไม่มีแรงไม่มีแรงดันเลย โอ้ผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้ไปครับ ผู้บริหารทีมงานสาวน้อยครับ ผู้ใหญ่บ้านมณชัย ในสภาพขนมโจจะไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไงครับครับ บ้านยาขามเรียง โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ครับพี่น้อง บัดนี้กันสิเหลือไว้แต่ความว่างเปล่า <laughs> ขอบคุญขอบคุณ FC ทางนี้หลายๆนะครับเด้อทางการสารวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง ชาวจังหวัดมหาสารคามครับบ่แพ้ผู้ใดกันครับโอ้ บ่ตีกันนะครับ คนมักม่วนเลยครับอยู่นำกันจะสอดแจ้งจางปางครับ มาน้องๆแดนเซอร์แผนกเก็บ ชุดก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ้อมแล้วรอบแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็โซเฟอร์ได้ต้องหาโซเฟอร์ก่อนจะได้ไปครับนี่ <laughs> โซเฟอร์ขับรถ โอ้
มาแล้วครับผู้อยู่เบื้องหลัง
ไหนครับแนวไล่สดป่ะครับเนี่ย
ไล่สดครับผม
โอ้คือภาพชัดป่ะครับภาพชัดป่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงตู่กำลังเก็บภาพบรรยากาศอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนเดินทางนะ
3 มื้อแล้วไม่หยุดบ่ได้ลงครับพี่น้องได้เบิ่งนะจะขึ้นไล่สดให้กับพี่น้องได้เบิ่ง
ครับผม ความเคลื่อนไหวจะน้อยครับพี่น้องก่อนเดินทางครับ เอา <laughs> เป็นไง จะหลับจะนอนที่พอดี ยุงไม่ได้หามแล้วเมื่อคืนนี่ ฮะ ยุงไม่ได้หามแล้วเมื่อคืนนี่ <laughs>
ยุงเยอะ
เฮ็ดอย่างลูกน้อย
ไอ้น้ำจ้า
บ่ ผู้ช่วยผู้ช่วย โอ้เหียไปแล้วไปเย็บ ล้างแล้วล้างเด้อ
โอ้ยเอ้ย
อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฮอดมองจะท่ายบรรยากาศให้เบื้องไม้นะครับเด้อ ถ่ายดูถ่ายบ่อยนะจะน้อยครับ คลิปไหนเป็นตะเบิ้งก็เบิ้งคลิปไหนว่าเป็นตะเบิ้งก็ผ่านได้ผ่านไปพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เบิ้งแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับพี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากันไหมครับ แบกว่าปะนายแบกว่านี่
โจมอครับเนี่ย
ตัวมาบ่
สองครับสองนายครับ
สองนายเอ้า one two three four five ฮึบ
ตั้งแต่เอาส่วนในใจนะ
สบายดีทุกคนครับพี่น้องไปแล้วครับ